พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนที่เคารพครับพี่น้องประชาชนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก โดยเฉพาะเรื่อง ราคาหมูแพงนะครับ ใน ฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ แล้วก็ในฐานะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ผมต้องขออนุญาตใช้เวทีแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยที่จะได้กราบเรียน เรื่องนี้นะครับซึ่งเป็นปัญหาของประเทศชาติอย่างใหญ่หลวงเนี่ยต่อ พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับผ่านไปยังพี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับถึงเรื่องราวต่างๆที่จะต้องเกิดขึ้น และทางพรรคเพื่อไทยจะดำเนินการ และในสภาผู้แทนราษฎรเราจะดำเนินการอย่างไรนะครับ เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องหมูที่ไม่ใช่หมูนะครับ เป็นเรื่องหมูแต่ไม่ใช่หมู เหตุที่ผมใช้คำว่าเป็นเรื่องหมูที่ไม่ใช่หมูเพราะเรื่องหมูนี้แหละครับที่จะเป็นเรื่องที่ ล้มรัฐบาลได้ หมูจะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่หมูเพราะมันสามารถล้มรัฐบาลได้ เหตุผลที่ผมนำเรียนอย่างนี้นะครับเพราะว่า รัฐบาลชุดนี้ได้ปล่อยปละละเลยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นและก่อความเสียหายให้กับประเทศชาติบ้านเมืองอย่างใหญ่หลวง เศรษฐกิจฐานรากนะครับเศรษฐกิจครัวเรือนพังพินาศ เหตุที่ผมกล่าวเรียนว่าปล่อยปละละเลยเพราะอะไรครับ เพราะเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นโรคระบาดสัตว์ เป็นโรคระบาดสัตว์ รัฐบาลชุดนี้แปลกครับ ถ้าเจอโรคระบาดเมื่อไหร่เนี่ย ทำงานไม่เป็นล้มเหลวผิดพลาดบกพร่องตลอด เราสนใจแต่เรื่องโรคระบาดคนใช่ไหมครับ เรื่องเล็กๆปิดเงียบมาเลย เราสนใจโรคระบาดสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งก็คือลิมปิสกินเรื่องนี้ก็ถูกปิดเงียบมาเพราะฉะนั้น มันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะการบริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดบกพร่องล้มเหลวอย่างร้ายแรงนะครับที่ปล่อยปละละเลยให้เกิดขึ้น เหตุที่ผมใช้คำว่าปล่อยปละละเลยเพราะอะไรครับหนึ่ง มีประกาศชัดเจนครับให้เป็นวาระแห่งชาติ ตั้งแต่เมษายนปี 2562 จาก อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนเดิมกฤษดาบุญราช อ้างอิงชื่อได้ ประกาศเป็นวาระแห่งชาตินะครับเรื่อง อหิวาแอฟริกาในหมูเนี่ย แต่หลังจากนั้นมารัฐบาลไม่ทำอะไรเลย เรื่องที่สองครับในสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมปี 2562 ครับสสพรรคเพื่อไทยชื่อกฤษดาเหมือนกันครับกฤษดาตันเทิดวิทย์ได้ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่องมาตรการป้องกันการระบาดของโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร มีการตอบ มาใน ราชกิจจาจริงๆเขาอยากให้ตอบในสภาด้วยครับแต่มีการตอบในราชกิจจา ลงเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2 ปี 2562 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรตอบมา แต่ไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับ ในคำตอบนั้นก็ไม่ได้บ่งชี้ว่า จะยอมรับว่าจะมีการระบาด เพราะนั้นถือว่าเป็นการปล่อยปละละเลยนะครับ ไม่ให้ความใส่ใจ จนก่อให้เกิดความเสียหาย ท่านอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านสสวิสุทธิ์ ไชยณรุณฐานะที่ทำงาน ด้านการเกษตรของพรรคเพื่อไทยครับ ได้ติดตามเรื่องนี้มาแล้วก็มานำเรียนมาบอกพวกผมตั้งแต่เดือนธันวานะครับ เราพยายามจะเอาเรื่องนี้เข้าสู่สภาตั้งแต่ธันวาแต่เนื่องจากมันมี เหตุการณ์มันมีหลายๆเรื่องที่แทรกเข้ามานะครับ หลังสุดเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าจะเสนอเป็นญัตติด่วนด้วยวาจาในวันที่ 5 มกราคม 2565 แต่เสียดายครับ มีการระบาดของโควิด โอมิครอน สภาประกาศงดประชุม2 สัปดาห์ มันก็เป็นจังหวะที่เรื่องนี้เนี่ย ระเบิด หลังจากที่ปิดมานานนะครับหลังจากที่ปิดมานาน เพราะฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งเนี่ยมันมีเจตนาชัดแจ้งชัดเจนครับที่ปล่อยปละละเลย ไม่เข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนจนเกิดเหตุนะครับไม่มีหมูกินในประเทศไทย นะครับราคาหมูแพง ส่งผลต่อเนื่องไปถึงราคา อาหารสัตว์นะครับที่เป็น เรื่องของ อาหาร บริโภคที่ใช้เนื้อสัตว์ต่างๆนี่เป็นผลต่อเนื่องไปอีกนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องที่สองครับที่ต้องกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับ ต้องถามเลยครับว่า มันมีหลักฐานชัดเจน ว่ามีการปกปิดข้อมูลซึ่งท่านวิสุทธิ์ได้นำเสนอแล้วท่านโฆษกก็นำเสนอจะเน้นย้ำอีกที วันนี้สื่อมวลชนทุกแขนงสนใจเรื่องนี้มากเพราะมันมีหนังสือยืนยัน จากสมาคม นะครับ จากสมาคมจากคณะ ทางด้านเกษตรที่เขามีหนังสือชัดตรงนี้เดี๋ยวสักครู่ท่าน วิสุทธิ์กับท่านโฆษกจะเอารายละเอียดตรงนี้ให้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง มีการปกปิดข้อมูลชัดเจนถามว่าทำไมถึงต้องปกปิด เพราะอะไร หนึ่ง กลัวจะต้องชดเชยเยียวยาให้เกษตรกรใช่หรือไม่ ถ้าคุณประกาศเป็นโรคอหิวาหมู นะครับอหิวาแอฟริกาในหมูเนี่ยคุณต้องชดเชยเยียวยา คุณไม่มีเงินเยียวยาใช่หรือไม่หรือ คุณปกปิดเพราะต้องการทำลายล้างเกษตรกรรายย่อยในการเลี้ยงหมู เพราะสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นคือหมูที่ตายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหมูของพี่น้องเกษตรกรรายย่อย นะครับ หมูที่ถูกเลี้ยงอย่างดีจาก ผู้เลี้ยงรายใหญ่นะครับผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ย ช่วงแรกๆปี 62 63 รอดครับ ส่งออกได้ ค้าขายได้แต่ปีนี้เนี่ยถูกปิดกั้นเรื่องส่งออกเพราะทุกประเทศบอกว่าเป็น หมูจากประเทศไทยเป็นโรคอหิวาแอฟริกา ความแตก คุณต้องการทำลายล้างเกษตรกรรายย่อยเพื่อจะครอบครองกิจการ การเลี้ยงหมูให้เป็นของผู้ประกอบการรายใหญ่เท่านั้นหรือนี่เป็นเหตุผลที่ผมต้องถามนะปกปิดทำไม มีเหตุผลคำถามสองข้อนะครับ เรื่องที่3ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นต้องมีผู้รับผิดชอบครับ การรับผิดชอบต่อความเสียหายของพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวท่านวิสุทธ์นะครับจะขยายต่อว่าจะต้องทำอย่างไร แต่ผมขอเรียกร้องเรื่องความรับผิดชอบทางด้านการเมืองครับ ท่านนายกรัฐมนตรีไปอยู่ไหนครับ ถึงไม่ได้ใส่ใจสนใจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ท่านคิดมาเป็นเรื่องหมูนะครับแต่หมูเนี่ยครับจะเอานายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งไม่ต้องรอ8ปีครับ ไม่ต้องรอ8ปี มกราคมกุมภามีนาเนี่ย สิ่งที่มันจะประทุเกิดขึ้นคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจนทนไม่ไหวนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรไปอยู่ไหนครับ ทำไมปล่อยปละละเลย ให้อธิบดีกรมปศุสัตว์ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจเต็มที่จะประกาศ เรื่องของโรคระบาดอหิวาแอฟริกาในสุกรเนี่ย ทำไมไม่ประกาศทั้งที่ทางสมาคมนักวิชาการเขามีหนังสือเขามีข้อเสนอเขามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดเจน คุณต้องการอะไร ต้องการเหลือช่วยเหลือใคร นะครับเรียกร้องผ่านพี่น้องสื่อมวลชนไปครับ ถ้า คุณปกป้องเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มของพวกของพ้องและทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเสียหายอย่างนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนเราจะว่ายังไงครับ ฟ้องพี่น้องประชาชนด้วยนะครับพรรค เพื่อไทยในฐานะเป็นผู้นำ ของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับเราจะนำเรื่องนี้เข้าสู่สภา เราจะนำเรื่องนี้เข้าสู่สภาถ้าสภาเปิด นะครับ แน่นอนครับต้องเรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลได้เปิดโอกาสให้พรรคร่วมฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย ยื่นญัตติด่วนด้วยวาจา เพื่อหามาตรการและแนวทาง นะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยด่วน แน่นอนครับมีคำถามแน่ครับในญัตติตรงนี้ว่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรมีใครได้รับผลกระทบเสียหายไปเท่าไหร่ หมูเมืองไทย21ล้านตัวเนี่ยขณะนี้เหลือกี่ตัวแม่พันธุ์ เป็นล้านล้านตัวขณะนี้เหลือ500,000ตัวเนี่ยมันเกิดจากอะไร สิ่งเหล่านี้ไปฟังในสภาครับ แล้วจะมีข้อเสนอ นะครับที่จะต้องมาให้ รัฐบาลรับผิดชอบในการแก้ปัญหาเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนและถามความรับผิดชอบนะครับต่อ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง สิ่งที่ สภาจะดำเนินการต่อเนื่องนะครับนอกจากจะเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาแล้วเนี่ยกระทู้ถามสดมีแน่นอนครับ เพราะต้องการคำตอบจากถูกรัฐมนตรีเลยว่า คุณทำอะไร ไม่ทำอะไร ไปดักดานอยู่ที่ไหน นะครับ ใครเอาเท้าเหยียบปากคุณไว้ คุณถึงไม่บอก ผมใช้คำพูดแรงเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะถูกเข้าสู่สภาในเบื้องต้นในวันที่ 18-19 ที่จะถึงนี้และหลังจากนั้นครับ ผมประกาศเลย เรื่องนี้เป็น อยู่ในคำถาม สอบถามข้อเท็จจริงและเสนอแนะแก้ปัญหาในญัตติตามมาตรา 152 แน่นอนครับ หนักเข้าไปนั้นอีกนะ ต้องเปิดโปงในสภาถ้าไม่มีคนรับผิดชอบ เปิดพฤษภา เปิดสภามาในเดือนพฤษภานะครับสมัยที่2นี่มีโอกาสยื่นญัตติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 อภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ ถ้าไม่มีความรับผิดชอบจากนายกรัฐมนตรีจากรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง จากอธิบดีกรมปศุสัตว์ที่เกี่ยวข้อง ไม่ไว้วางใจแน่นอนครับ อันนี้คือสิ่งที่ เราจะดำเนินการแน่นอนครับหลังจากนั้นเนี่ยมาตรการทางด้านกฎหมายจะตามมาเรายื่นปปช.แน่ ความรับผิดชอบทางการเมือง ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับทำความเสียหายให้กับบ้านกับเมืองขนาดนี้เนี่ยเราไม่ไว้ครับ เรายื่นปปช.แน่นอนครับส่วนตัวอธิบดีเนี่ย ฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับปล่อยปละละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องว่าไปตามนั้น อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับ ก็ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนครับเรานะทุกข์ร้อนแทนท่านจริงๆ ทุกข์ร้อนแทนท่านจริงๆกับการมีรัฐบาลที่ไร้จิตสำนึกไร้ความรับผิดชอบ ไร้ภูมิปัญญา นะครับ มันจะตายกันหมดจริงๆครับ มันจะตายกันหมดจริงๆก็ขอเรียกร้องไปยังท่านผู้นำประเทศครับได้รีบเข้ามาแก้ไขปัญหาและรีบพิจารณาตัวเอง นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมได้นำเรียนไปก็จะเกิดขึ้นตามลำดับครับ ขอบพระคุณในเบื้องต้นครับ
ของแพงแต่ชีวิตคนราคาถูกอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วค่ะ ชีวิตของคนมีราคาเพียงน้อยนิด ในขณะที่ราคาข้าวของต่างๆที่เป็นความจำเป็นของพี่น้องประชาชนราคาสูงขึ้น ค่าครองชีพ สูงขึ้น แต่รายได้ แรงงานค่าจ้างแรงงานลดต่ำลง นี่คือปัญหาคือวิกฤต ที่เราเองนั้นไม่สบายใจแล้วก็เป็นความกังวลอย่างใหญ่หลวงเพราะมันคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนขณะนี้สภาปิดอยู่นะคะ เนื่องด้วยการเกิดโรคระบาด ทำให้เสียงของประชาชนไม่มีช่องทางในการสื่อสารส่งต่อถึงรัฐบาล พรรคเพื่อไทยค่ะจึงได้จำเป็นต้องมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว เป็นประเด็นสำคัญในวันนี้ ต่อไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านสสวิสุทธิ์ ไชยณรุณ สสจังหวัดพะเยา อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้กล่าวแถลงการแต่วันนี้ จะมาในฐานะของนักสัตวบาลนะคะ เพราะท่านคือผู้ที่คลุกคลี อยู่กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรตัวจริงและได้รับฟังปัญหานี้มาโดยตลอดขอเรียนเชิญท่านวิสุทธิ์ค่ะ
ครับขอบคุณท่านโฆษกนะครับ ผมขอ เสริมท่านหัวหน้าพรรคนายแพทย์ชลน่านนิดหนึ่งนะครับ ที่ว่ารัฐบาล ไม่ยอมบอกความจริงปกปิด ซ่อนเร้นข้อมูลข้อเท็จจริงจนทำกระทั่งให้เกิดความเสียหายไปทั่วประเทศ ก็คือหนังสือวันที่ 5 กรกฎาคมปี 64 หนังสือของกระทรวงเกษตรนะครับและสหกรณ์ถึงเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เรื่องขออนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 รายเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อป้องกันโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร และโรคระบาดร้ายแรงในสุกร ของประเทศไทยเรา วันที่ 9 กรกฎาคมหนังสือ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่อง ขออนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 งบการ และรายเงินสำรองจ่ายเพื่อฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อป้องกันโรคอหิวาแอฟริกาสุกร เป็นโรคที่ระบาดร้ายแรง อย่างนี้ท่านนายกไม่ทราบหรือครับ คณะรัฐมนตรีที่บริหารประเทศชาตินี้ไม่ทราบหรือครับ ท่านเบิกเงินออกมา400 กว่าล้าน แต่ปฏิเสธว่าไม่มีโรคนี้ เรื่องที่ไม่รับผิดชอบ เรื่องพวกนี้ปกปิดเนี่ย มันเกิดความเสียหาย เพราะว่าทั่วโลก 35 ประเทศเขายอมรับว่าเป็นแอฟริกาสุกรแต่ไทยเราปฏิเสธนะครับผมเป็นในฐานะคนไทยเนี่ยผมอายนะครับ ใครจะเชื่อถือประเทศนี้นะครับทั้งที่เกิดโรคและมีการใช้งบประมาณของแผ่นดินไปท่านก็ยังออกมาปฏิเสธว่าไม่มีโรคนี้ มันน่าละอายมากนะครับ ฉะนั้นลักษณะอย่างนี้จะเป็นการเบิกเงินเท็จหรือไม่ครับทั้งที่ประกาศว่าไม่มีแต่เบิกเงินออกไปต้องฝากท่านหัวหน้าปรึกษาฝ่ายกฎหมายเพื่อดำเนินการนะครับ ดังนั้นผมมีข้อเสนอ นะครับ กรมปศุสัตว์ถึงเวลาแล้วต้องปฏิรูปทั้งหมด ตั้งแต่เกิดโรคระบาด lumpy skin พรรคเพื่อไทย ก็นำประเด็นนี้มาพูดจาในสภาและมีการแถลงข่าวจนกระทั่งกรมปศุสัตว์ถึงรู้และไปแก้ไขปัญหา วันนี้ ท่านบกพร่องถึงขนาดทำความเสียหายจาก lumpy skin เกินหมื่นล้านบาท วัวควายติดในป่าติดเชื้อไปด้วยสัตว์ป่าติดเชื้อไปด้วยเสียหายมากครับ วันนี้ท่านยังไม่ได้จ่ายเงินชดเชยให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลยครับเขารอท่านอยู่ ไปถึงไหนแล้วครับ อันดับที่สองธุรกิจเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงสุกรหรือเลี้ยงหมูต้องการปรับโครงสร้างทั้งหมด ถ้าวันนั้นท่านรับความจริง เมื่อ3 ปีก่อนว่ามีเชื้อนี้จริง ท่านก็ใช้วิธีแนะนำเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูหรือเลี้ยงสุกรทั่วประเทศให้ใช้การบริหารแบบ management แบบบริษัทใหญ่ๆที่เขาทำ ก็คือการป้องกันโรคเพราะมันไม่มีวัคซีนไม่มียารักษา การป้องกันโรคนี่ทุกคนที่เรียนด้านปศุสัตว์รู้หมดครับจะต้องทำอย่างไรในการจัดการบริหารฟาร์ม ตั้งแต่การฆ่าเชื้อคนเข้าออกกักคน ทุกอย่างของใช้ในฟาร์มมันต้องจัดการไปหมดครับฆ่าเชื้อหมดแต่วันนี้ ท่านไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเพราะปกปิด เชื้อมันเลยระบาดไปทั่วท่านบอกเป็น PRRS ไอ้ PRRS มันมียารักษามีวัคซีน เกษตรกรหลายคนหลงไปนะครับเพราะรัฐอธิบดีบอกอย่างนั้น เขาก็ไปซื้อวัคซีนมาฉีด กรมปศุสัตว์ก็แจกส่วนหนึ่งก็ฉีดเขาคิดว่าฉีดวัคซีนป้องกัน PRRS แล้วตามที่อธิบดีบอกคิดว่าหมูไม่ตายสุดท้ายตาย ยกคอกหมดฟาร์ม หมดเนื้อหมดตัวหนี้สินพะรุงพะรังหลายคนจะฆ่าตัวตายเพราะความเดือดร้อน ประเด็นที่สามฝ่ายการเมืองต้องใส่ใจมากกว่านี้ อย่างหัวหน้าพรรคผมพูดไปว่ามีการรับเรื่องและบอกว่าจะเป็น วาระแห่งชาติ คำว่าวาระแห่งชาติที่ท่านไปประชุมเรื่องนี้กี่ครั้งครับ ท่านได้ตั้งวอลลุ่มไหม ตั้งชุดติดตามไหม เตรียมห้องแลบไว้ไหม คณะสัตวแพทย์ของท่านได้ออกตรวจสอบจริงหรือไม่ วันนี้ความรับผิดชอบทางการเมืองต้องมีครับ ใครที่รับผิดชอบเรื่องนี้ต้องออกมาครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรต้องออกมายอมรับความผิดพลาดและขอโทษพี่น้องประชาชน ซึ่งสร้างความเสียหายใหญ่หลวงนัก หลายท่านบอกว่า ฟาร์มหมูเสียหาย200,000 ล้านวันนี้ประชาชนจ่าย ค่าใช้จ่ายแพงขึ้นซื้อหมูแพงขึ้นมันไม่ใช่200,000 ล้านครับรวมแล้วผมว่าอีกหลายแสนล้านที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้น สร้างความเดือดร้อน ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งชาติทั้งประเทศตลอดจนผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ส่งออกไปขายต่างประเทศก็ถูกตีกลับครับ ในไต้หวัน3 อาทิตย์เนี่ยเขาตรวจสอบกุนเชียงจากประเทศไทย ปรากฏมีเชื้อ อหิวาแอฟริกาเขาส่งกลับครับ มันเสียหายนะครับ อันดับที่4ผมมองว่าเป็นความเสื่อมเสียชื่อเสียงประเทศชาติบ้านเมืองอย่างยิ่ง เพราะอะไรครับเราโกหกไปทั่วโลกไม่ใช่แต่โกหกคนไทย ท่านไม่ยอมแจ้งไปยัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่า FAO อะไรทุกอย่างท่านปิดหมดครับ วันนี้ใครจะเชื่อถือครับ3 ปีนี่เราโกหก ไม่ใช่โกหกเกษตรกรโกหกคนทั้งโลก อันนี้ผมว่ามันเป็นความรับผิดชอบของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ต้องแก้ไขนะครับใครบ้างครับท่านนายกรู้ไหมเรื่องนี้ ท่านต้องตอบนะครับ ไม่ใช่ปล่อยให้เกียรติภูมิชื่อเสียงประเทศไทยพูดอะไรไปเนี่ยพวกเราโกหกกันหมดนะครับ โกหกคนไทยพออธิบายได้นะครับแต่ท่านโกหกไปถึงต่างประเทศเนี่ย ทั่วโลกเขาจะเชื่อถือต่อไปเกิดโรคอะไรบอกไม่มีไม่มี ท่านทำอย่างนี้กับบ้านเมืองนี้ได้อย่างไรครับในฐานะที่เป็นผู้นำรัฐบาลถ้าเป็นผมนี่ผมลาออกนะครับผมอายครับ ตอนนี้ครับ
ค่ะดิฉันขอขอบพระคุณนะคะทางท่านวิสุทธิ์ ชัยณรุณค่ะท่านสสจากจังหวัดพะเยานะคะ นั่นคือความเดือดเนื้อร้อนใจนะคะคือความคับแค้นใจของประชาชนที่ท่านวิสุทธิ์ได้รับมาจากเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร และพยายามส่งเสียงมาโดยตลอดค่ะเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาเมื่อสักครู่ท่านบอกแล้วนะคะว่าวิธีการแก้ไขที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือการจัดการด้านสาธารณสุขของฟาร์มเลี้ยงหมูให้มี ความปลอดภัยปลอดเชื้อ เป็นพื้นฐานที่ง่ายที่สุดที่รัฐบาลจะต้อง บอกข้อมูลให้กับประชาชน แต่ข้อผิดพลาดอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะข้อผิดพลาดอยู่ที่รัฐบาลปฏิเสธว่าสถานการณ์ยังปกติไม่มีอะไรเดือดร้อน ทุกอย่าง เกิดขึ้นตามธรรมชาติเดี๋ยวก็หายไปเองนี่คือวิธีการแก้ปัญหาของรัฐบาลค่ะที่หวังว่าเวลาจะช่วยทุกอย่าง ไม่แตกต่างจากการแพร่ระบาดของโควิดเมื่อปีที่แล้วเลย ความผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่เรา บอกถึงวิธีการแก้ปัญหาให้รัฐบาลได้ทราบ แต่ท่านไม่รับฟังเลยค่ะท่านปิดหูปิดตา แล้วก็ให้ทุกข์ร้อนให้ความลำบากตกอยู่กับประชาชนอย่างครบถ้วน พวกเรามีข้อสงสัยนะคะว่า ความอ่อนด้อยความไร้ประสิทธิภาพ ของรัฐบาลนั้น เกิดขึ้นอย่างเนื้อแท้จริงๆหรือ เป็นความที่ท่านต้องการที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง และทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะจากความอ่อนด้อยของท่านหรือจะทำความแกล้งไม่รู้ก็ตามความเดือดร้อนตกอยู่กับพี่น้องประชาชนนะคะ ทุกหย่อมย่าจริงๆดิฉันจึงอยากให้รัฐบาลมาฟังเสียงของเราที่เป็นตัวแทนของประชาชนได้บอกถึงปัญหาของพวกเขาให้พวกท่านได้รับรู้ค่ะ วันนี้ฉันต้องขอขอบคุณนะคะทางท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วที่ได้มาสะท้อนถึงปัญหาและบอกถึงสิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะให้เกิดการแก้ไขให้กับเกษตรกรโดยเร็วที่สุด และดิฉันขอให้คำแนะนำของท่านสสวิสุทธิ์ ชัยณรุณที่ได้นำเสนอไป ได้ถูกนำไปถึงมือของเกษตรกรในเบื้องต้นอย่างแท้จริง การชดเชยเยียวยา วันนี้ค่ะทุกคนเห็นข่าวที่ออกมาว่าแพงทั้งแผ่นดิน และตรงไหนคะคือการที่จะชดเชยให้กับ ผู้ประกอบการรายย่อยและพี่น้องประชาชนพวกเราพรรคเพื่อไทยขอเรียกร้องและส่งเสียงนี้ให้ถึงรัฐบาลและนำไปสู่การแก้ไขให้ได้เร็วที่สุดค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ